การผ่อนมือถือใน IG เนี่ยเป็นยังไงนะ
เริ่มเพียง 1,081 บาทต่อเดือน
ผ่อน0% 0%
โอ้โห 0%ด้วยเอกสารกรอกครบแล้วทันทีส่งฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรมันจะดีขนาดนั้นวะเนี่ย
ทำเล่นไป
นี่มันดีกว่าเครือข่ายมือถือเจ้าใหญ่แล้วเนี่ย
ย้ำไม่เช็คบูโรไม่เช็คเครดิตสลิปเงินเดือน
เฮ้ยดำเอาจริงๆคือปกติอ่ะเราเล่นอ่ะบาคาร่าหรืออะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้ตังค์อยู่แล้ว คุณไปเอาโทรศัพท์จากไหนมาเยอะแยะเนี่ย
ผมมีงานเยอะ ผมต้องฮัลโหลครับ
เอ้า
ฮัลโหลเหรอพี่ฮัลโหล
เรื่องนี้เวลาดำซื้อเงินสดหมดเลยปะเนี่ย
ฮะผมผ่อน
เฮ้ยโกงมั้ยครับ EP นี้เราจะพาไปดูว่าการผ่อนมือถือใน IG เนี่ยเป็นยังไงนะเราไปลองผ่อนกันเลยดีกว่าเป็นเพจนี้เลยโซ่ว่าไง
ใช่ เฮ้ยโหน่าเชื่อถือเนี่ย
พร้อมจำหน่ายแล้วทุกช่องทาง
คือรูปนี่เหมือนแบรนด์ดังเลยนะ
เฮ้ย คนกดไลค์ 6,000 เลยทุกคนมันก็ดูน่าเชื่อถืออยู่เนี่ย
แล้วไงต่อ
เอาง่ายนะคนติดตาม 20,000 ก็โกงเรามาแล้วไง
ไอคนที่ชื่อทรงศักดิ์อะไรนั่น
แค่นี้
ไม่ใช่ไม่ได้เฟซจริงไงติดตามกันได้ทรงศักดิ์
อ้าว ออกไอ้เหี้ย
อันนี้คือเขาบอกว่ามือถือนะครับ iPhone 13 Pro นะเครื่องหนึ่งก็ประมาณ
ตอนนี้สัก
40,000 นะเริ่มต้น
3-4 หมื่น
แต่ดาวนะ 1,490 คือแบบไม่ต้องใช้บัตรเครดิตด้วย
1,490 ซึ่งเอาจริงๆอ่ะเป็นไปได้นะทุกคนถ้าเกิดเราไปซื้อจากแบรนด์ใหญ่ๆอ่ะ
แต่ว่า
ทันนะ
คุณจะต้องทำบัตรเครดิตไงแล้วบัตรเครดิตมันจะต้องดู
ถูก
statement คุณที่มาทางเงินที่อยู่บริษัทมันเยอะแต่
ครับ
เดี๋ยว
นี้คือ ไม่ใช้อะไรเลย
เรามาดูดีกว่าว่าเขาต้องการอะไรในเพจคนนี้นะเขาบอกว่า
เริ่มเพียง 1,081 บาทต่อเดือน
ผ่อน0% 0%
โอ้โห 0% ด้วย อะไรมันจะดีขนาดนั้นวะเนี่ย
ทำไมเขาถึงใจดีจังวะอ่ะ add ไลน์ไป
อุ้ยโอ้โหตอบอย่างไว เครื่องเปล่าไม่ติดสัญญารับของแถม2รายการด้วยดาว
โอเค
1,490 ผ่อนนาน36 เดือนเอกสารกรอกครบแล้วทันทีส่งฟรีไม่มีค่าธรรมเนียม
เจอ
เฮ้ย
โอ้โห
ทำเล่นไป
นี่มันดีกว่าเครือข่ายมือถือเจ้าใหญ่แล้วเนี่ย
ย้ำ
เฮ้ยเขาบอกพิมพ์สนใจพิมพ์สนใจไปเลย
น่าสนใจไหม
เราสนใจเป็น iPhone 13 Pro Max เลย
อ่านเร็วอ่านเร็วอ่านเร็ว
เนี่ยเห็นไหม
เฮ้ยอ่านเร็วว่ะ
ระบบมันดูดแล้วนะ
สนใจตัวไหนคะ
มีตัวไหนบ้างอ่ะ
มีตัวไหนเอาเป็นตัวสุดเลยนะเอาเป็นตัวนี้เลยกัน
สนใจตัวไหน เนี่ยเอาตัวรูปเลยเอาตัวในรูปโปรเลยครับถามโปรธรรมดา
ส่งรูปคืนมันเลยนี่ส่งรูปคืนมันเลย ตัวนี้ครับ
ตัวนี้เลยครับ นี่ถ้าเกิดได้จริงนี่ผมขอนะ
ขอแล้ว
ขอโทรศัพท์เอาไปขายอะไรเนี่ย
<laughs> คือนี่แน่จริงเราบิดเขาได้เลยนะเพราะว่าอะไรเลยปะเขาไม่เอาเอกสารอะไรเลย
ถูกเราเปลี่ยนชื่อคลิปเป็นบิดมิจฉาชีพเป็นบิดนะครับได้เลยเนี่ย
สนใจกี่กิกดีครับ
ถูก
เอา256กิกไปเลยต่างกันนิดเดียว
เอาสุดเลยครับ
คือเขาจะโชว์แหละ
เป็นไง
เขาจะโชว์แหละจริงโอเคเดี๋ยวรอบนี้เราเอาใช้บัตรประชาชนของทีมงานเรานะครับผมเป็นตากล้องนะครับผม
อาจจะได้จริงไงแต่ผมดูแล้วโอกาสที่เราจะได้จริงอ่ะมีอยู่ประมาณ 1% โอกาสที่เราจะโดนโกงอ่ะมีอยู่
100 9%
99.99% ดูทรงแล้ว
เฮ้ยเขาตอบมาแล้วทุกคน
โอเค โอเคค่ะลูกค้าเหลือขั้นตอนแค่วางดาวเท่านั้นนะคะไม่ทราบว่าคุณลูกค้าสะดวกทำรายการต่อ
เอา
เฮ้ยแค่วางดาว
เออ
มันง่ายเหรอ
แล้วเหรอ
แค่วางดาว
แค่ส่งบัตรไปได้แล้วเหรอ
เฮ้ย
มาแค่
เสร็จแล้ว
อันนี้คือผ่านแล้วเหรอเฮ้ย
ส่งบัตรก็ได้แล้วเหรอ ใช่ค่ะพร้อมจ่ายงวดแรกแล้วไม่มีค่าดอก
ไม่มีดอกเบี้ยด้วยโอ้โห
ไม่มีดอกเบี้ยด้วย โอนแค่1,490คือเราได้เครื่องอะไรไหม
เอออันนี้คือตามความเข้าใจเรามันต้องได้แล้วเนี่ย
เราต้องผ่อนกี่งวด
ถ้า 41,000 นะ
อืม
เราหาร 1,081 บาทประมาณ36 งวด
อืม
เดี๋ยวเราลองโอนดูไหม
เฮ้ย
พร้อมโอนครับขอเลขบัญชีนะครับ
โอนเสร็จแล้วส่งของเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะไม่เขาตอบเป็นคำเดียวเหรอว่าดำมึงดูนี่ดิ
คือทุกอย่างมันดูง่ายหมดเลยนะสำหรับแบบผ่อนง่ายลองนึกภาพนะเด็กคนหนึ่งอยากได้
อืม อืม
iPhone 13 Pro อะไรเงี้ย
อืม
มัน 40,000 กว่าบาทแต่ว่าเนี้ยเฮ้ย 1,490 ได้ใช้แล้วนะ
ได้ใช้แล้ว
รีบโอนรีบโอน
เราโอนจริงเลยเราโอนจริงเลย
โอนจริงโอนจริง
เยอะว่ะ
เยี่ยง
โอนมาแล้วนะครับค่าดาวนะครับนี่คือเราจะได้แล้ว iPhone
อืม
คือจะตามที่เขาพูดนะ
อืม
รบกวนลูกค้าเรามินแจ้งผลไม่เกิน1 ชั่วโมง
โอ้โห
โอ้โห
เฮ้ยตอบมาแล้วทุกคน
เฮ้ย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 
สวัสดีค่ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าแอดมินมาแจ้งผลขอแสดงความยินดีด้วยค่ะสัญญาลูกค้าได้ผ่านการอนุมัติเรียบร้อยแล้วค่ะเฮ้ย
เฮ้ยเราจะได้ของแล้วส่งที่อยู่มาเลย
เอาว่าทุกคนแอดมินเขาไอ้นี่นะเว้ย
ตอบเร็วตอบเร็ว
ตอบเร็ว
ระบบเขาดีไงเขามีแบบบริษัทใหญ่ น่าอยู่แถวสามเหลี่ยมอะ
สามเหลี่ยมแถวปทุมวันอะนะ
สามเหลี่ยมทองคำ
ทางร้านแจ้งว่าให้ลูกค้าชำระค่างวดแรกพร้อมรับเครื่องได้เลยค่ะ
เอ้า
ถามได้เท่าไหร่เท่าไหร่
เออ
เราต้องได้แล้วนะแต่มีผ่อนรอบแรกอีกอะไรอะ
อืม
นี่ไงลูกค้าชำระงวดแรก 1,152 บาท
มีของแถม2เซตเลือกได้เพียง1เซตด้วยนะเอาเซตใส่
เออเอาเซตสองไว้เซตสอง
step มิจฉาชีพนะครับถ้าคุณเจออย่างเงี้ย
อืม
แสดงว่าใช่แล้วแรกๆบอกว่าได้เลยเดี๋ยวจะมีค่าอะไรต่ออีก
อืม
สักพักไปค่านี่แล้วนะค่าน้ำค่าไฟแล้วนะ
<laughs> ไม่มีอะไรอีกแล้วใช่ไหมครับถามย้ำไหม
ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมแล้วใช่ไหมครับ
เฮ้ยเขาตอบมาแล้วทุกคน ใช่ค่ะโอนรอบนี้แล้วรับเครื่องได้เลยค่ะเอ้าโอเค
เฮ้ย อ่ะเราโอนดีกว่า คือจากที่ดูนะมันไม่น่าจะเล่นเรื่องอื่นแล้วน่าจะมีแค่เนี้ย
พอแล้วครับ3 2ปึ้ง
อ่าโอเค
อ๋อก่อนโอนก็อย่าลืมเช็คที่เว็บ Blacklist
เว็บ seller หรือว่าจะมีเว็บของเราก็สามารถเช็คได้ในอนาคตนะครับแล้วก็
Seller
Okay.
เตรียมตัวรับของแล้วนะ
เต็มแล้วค่ะ
เฮ้ยก็คุ้มอยู่นะ 2,000 กว่าบาท
เออคุ้มแล้วเนี่ย
ดูดิว่าจะมีค่าอะไรไหม
ผมว่าไม่มีแล้วมันต้องได้แล้วแหละรอบนี้
ต้องได้ละ
เราจะมาบิดนะทุกคนแล้วก็เกิดเราได้ iPhone เครื่องนี้มาเนี่ยเรามาแจกในช่องเลยเจอกัน
เร่งแม่ค้าก่อน
แม่ค้ารับยอดแล้วเว้ย
เฮ้ยใช่เหรอ
เราจะได้แล้ว
โอเค
เราชิวๆแล้วเตรียมรับโทรศัพท์แล้ว เตรียมได้โทรศัพท์แล้ว
ลูกค้าสะดวกจะส่งแบบไหนคะด่วนด่วนด่วน
เอ้ยส่งด่วนเสียเพิ่มอีก345โอเอสโซส่ง
ฮะ อะไรนะ เนี่ยเริ่มมาอีกแล้วเริ่มมาอีกแล้ว
เออแล้วมาแปลกๆก็แปลก
เริ่มมาค่ะ345อีกแล้วรีเจนซี่เลยนะ
จะเอาเงิน
รีเจนซี่ในเซเว่นเลยนะ
<laughs> ราคาดีราคาดี
รีเจนซี่ราคาในท็อปเลยนะ
ได้ส่งด่วนเสียส่งธรรมดาธรรมดาถ้าธรรมดาจะส่งวันนี้ให้ไม่ได้ค่ะเพราะตอนนี้ดึกแล้ว
ธรรมดาธรรมดา
อ่ะ
อ๋อ
ไม่แนะนำส่งธรรมดานะคะทางขนส่งไม่รับประกันสินค้าค่ะถ้าสินค้าเสียหายทางร้านจะรับผิดชอบ
ยังไงดีวะ
เขาไม่ยอมส่งธรรมดา
เดี๋ยวเราลองพิมพ์อีกทีเนี่ยจะส่งธรรมดาครับ ผมรับผิดชอบเอง ค่าส่งอะไรผมรับผิดชอบเองเลยถ้ามันพังอะไรเงี้ย
เออไม่เป็นไร
เอ้ยตอบแล้วเว้ย
เอ้ยตอบแล้วทุกคน
ถ้าลูกค้าเลือกส่งธรรมดาส่งให้ได้เดือนหน้าอุ้ย
ถ้าลูกค้า โอ้ย
ส่งให้ได้เดือนหน้าอุ้ย
โอ้ย
อะไรวะเนี่ย
ช่วงนี้ขนส่งมีปัญหาค่ะโอ้โห
นี่นะครับทุกคนดูไว้เลยว่า step นี้นะครับมาแล้ว
เนี่ยแล้ว
มันมาแล้ว
นี่เราเสียไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย 2,000 กว่าบาทแล้ว
เกือบ 3,000 แล้ว
ยอมไหมล่ะ
งั้นเราเขียนอย่างนี้นะ งั้นขอส่งด่วนแต่ลดราคาหน่อยเป็น300ได้ไหมครับไป
อ่ะคือตอนนี้เรารู้ว่าเราจะโดนโกงแน่นอนแล้วแต่เราอยากจะให้ทุกคนได้ดูไงว่ามันโกงจริงครับบางคนเดี๋ยวจะไม่เชื่อไงเดี๋ยว FC มาพูดนะ
โอ้ยพี่ก็ถ้าเขาไม่มีค่าส่งอ่ะมันก็กินเนื้อเขาไงพี่ก็ต้องจ่ายค่าส่งให้พี่น้องเขาด้วย
อ่ะเดี๋ยวผมจะโอนให้สุดเลยแล้วดูว่าเราจะได้ของจริงไหมนะ
ลดให้เหลือ300ค่ะเห็นว่าเป็นคนใช้
รีบใช้รีบใช้
รีบใช้โอ้ย
อ๋อเห็นว่ารีบใช้ช่วยๆกัน
เอ้ยโหลดให้เยอะมากเลยนะค่าส่งอ่ะ
เออ
เชื่อใจ
เออ
นี่เขาให้เราผ่อนเขาจะยอมขาดทุนอีก40 กว่าบาทเลย
เออโคตรตึง
อ่ะรีบโอนเลยรีบโอนรีบโอน
300โอ้ดำเลิกโอนได้แล้ว
น่าจะสุดท้ายแล้วแหละเท่าที่ดูอ่ะ
ไม่น่าจะมีแล้วแหละ
หมายถึงว่าเงินบัญชีเหลือ300สุดท้ายแล้ว
<laughs>
เฮ้ยมาแล้ว
อะไรอ่ะ
เมื่อลูกค้าชำระแล้วแจ้งเข้ามานะคะท้ายสลิปเรียกว่าชำระค่าส่ง
แจ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรด้วยนะ
อ๋อ
ชำระค่าส่งนะปึ๊บโอนไวอยู่แล้วผมอ่ะ
เฮ้ยนี่พี่ดำปะเนี่ย
ฮะ
พี่ดำปะเนี่ย
โอนไว
คนนั้นน่ะนะคนที่โอนเก่งๆอะนะ
เวลาเขาโทรมาโอนให้เขาตลอดโดยไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว
อะไรวะเนี่ย
ไอโซ่ส่งที่อยู่ไป
300สุดท้ายเราได้แล้ว iPhone ผมเตรียมแล้วสีเอาภัยอ่ะ
ได้
สีเขียวสีเขียว
ใช้นิ้วใช้นิ้ว
สีเขียว
เฮ้ยชมพูชมพู
จู
เฮ
ขอ้สีสุดท้ายแล้วขอสีลุงเลยแบบ7สีนะ
ย เย็น
ปึ๊บ อ่ะก็เดี๋ยวเรารอนะครับว่าของจะมาหรือเปล่า
โอเค
แต่ผมบอกเลยว่า 99% อ่ะเราโดนบิดไปแล้ว
เฮ้ยเขาตอบมาแล้วทุกคน
ทางขนส่งแจ้งว่ามีค่าประกันสินค้าอิเล็กทรอนิกส์
อีก1,400ตามนั้นนะครับทุกคนอย่างที่ผมบอกก็ไม่เงียบเดี๋ยวมันก็มาเอาอีกแค่นั้นแหละไม่อาชีพอ่ะมันก็จะมีมาอีกหลายค่าเลยนะ
คือมัน ยังไม่สุด
เอางี้ไหมอีกรอบหนึ่ง
ไม่พอแล้ว
1,400ไม่คือ
ผมว่า
อีกทีหนึ่ง
ติดแค่ประกันพอประกันปุ๊บส่งมาเลยสินค้า
ตอนนี้คือเขาอยู่พี่เขาอยู่ขนส่งแล้วไง
มันอ้างอะไรไม่ได้แล้วไง
ก็ตอนนี้ประมาณ 3,000 ละไปซื้อ Android มาใช้ได้ละ
แค่จ่ายแค่นี้คือมาถึงแล้วนะ
เออ
แค่ค่าประกัน
เอาโอน
แค่ค่าประกัน
เออ
เอาโอนรีบจบคลิปแล้วนะ
ยังพอ
ฮะ
พูดไปงั้นแหละพูดเล่นงั้นแหละ
อ่ะก็สรุปว่าไอ้พวกแบบผ่อนมือถือในเพจใน IG อะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีจริงบ้างแต่ผมไม่รู้ว่ามีเยอะแค่ไหน
อืม
แต่ว่าปลอมมันมีเยอะแน่นอนถ้าอยากคุณอยากผ่อนจริงๆแบบไม่มีบัตรเครดิตเงี้ยคุณนัดเจอนะครับอย่าห้ามจ่ายเงินก่อนใครอยากผ่อนแบบจริงๆนะครับเจ้านี้นะครับ
ไม่จบอ่ะ
สปอนเซอร์ได้นะครับ
อ๋อโอเค
บัตรเครดิตที่สปอนเซอร์เราก็สปอนเซอร์ได้นะครับเราจะโปรโมทให้อย่างดีเลย
อ๋อ หรือร้านไหนที่รับผ่อนจริงๆก็เข้ามาสปอนเซอร์ได้ครับ
อืม
อ้าวมาอีกแล้ว
อะไรอ่ะ
เมื่อลูกค้าชำระแล้วแจ้งยอดแอดมินด้วยนะคะ
ไป ปิดบล็อก
เวลาเขาโทรมาโอนให้เขาตลอดโดยไม่มีขัดแม้แต่ครั้งเดียว